พุทธวจนอริยวินัย 455 5 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยตั้งใจว่าจะไม่กลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดนี้ว่าจะไม่ให้ทำจีวรผืนนี้ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยตกลงใจ 6 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไป ด้วยตั้งใจว่าจะไม่กลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรผืนนี้ ณ ภายนอกสีมาแหละ ถ้าทำจีวรผืนนั้น จีวรของเธอที่ทำอยู่นั้นได้เสียหาย การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยผ้าเสียหาย 7 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยไม่ตั้งใจ คือ เธอไม่ได้คิดว่าจะกลับมาและไม่ได้คิดว่าจะไม่กลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรผืนนี้ ณ ภายนอกสีมาแหละ จะไม่กลับ และให้ทำจีวรผืนนั้นเสร็จ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ 8 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยไม่ตั้งใจ คือเธอไม่ได้คิดว่าจะกลับมาและไม่ได้คิดว่าจะไม่กลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่าจะไม่ให้ทำจีวรผืนนี้ จะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยตกลงใจ 9 ภิกษุไม่กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยไม่ตั้งใจ คือเธอไม่ได้คิดว่าจะกลับมาและไม่ได้คิดว่าจะไม่กลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่าจะไม่ให้ทำจีวรผืนนี้ ณ ภายนอกสีมาแหละ จักไม่กลับแล้วทำจีวรผืนนั้น จีวรของเธอที่ทำอยู่นั้นได้เสีย การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยผ้าเสียหาย 10 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยภิกษุว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรผืนนี้ ณ ภายนอกสีมาและจะไม่กลับ เธอทำจีวรผืนนั้นเสร็จ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยการทำจีวรเสร็จ 456 คัมภีร์พระสาวิตปิฎกเล่มที่ 5 11 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยตั้งใจว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะไม่ให้ทำจีวรผืนนี้ จะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยตกลงใจ 12 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา เกิดความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรผืนนี้ ณ ภายนอกสีมาแหละ จักไม่กลับแล้วทำจีวรผืนนั้น จีวรของเธอที่ทำอยู่นั้นได้เสียหาย การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยผ้าเสียหาย 13 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำจีวรเสร็จแล้วได้ยินข่าวว่า ในอาวาสนั้นกฐินเดาะแล้ว การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยได้ยินข่าว 14 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำจีวรเสร็จแล้วคิดว่าจะกลับมา จะกลับมาแล้วล่วงคราวกฐินเดาะ ณ ภายนอกสีมา การเดาะกฐินของภิกษุนั้นกำหนดด้วยล่วงเขต 15 ภิกษุได้กรานกฐินแล้วถือจีวรหลีกไปด้วยคิดว่าจะกลับมา เธออยู่นอกสีมา ให้ทำจีวรผืนนั้น ครั้นทำจีวรเสร็จแล้วคิดว่าจะกลับมา จะกลับมาแล้วกลับมาก็ทันกฐินเดาะ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นพร้อมกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุได้กรานกฐินแล้วนำจีวรหลีกไป วันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อพุทธวจนอริยวินัย 457 ครับ